ปัญหาภูมิรัฐศาสตร์โลกยังไม่มีทีท่าว่าจะคลี่คลายลงได้ค่ะ อาเซียนก็เนื้อหอมมากขึ้นเรื่อยๆ ถูกมองว่าเป็น safe zone ของมหาอำนาจที่จะเข้ามาแสวงหาโอกาสในทางเศรษฐกิจ ไทยเพิ่งจะเข้าร่วมในกรอบความร่วมมือใหม่ที่มีอายุเพิ่งจะครบ สอง ปีค่ะ แต่ครั้งนี้คือการจับมือโดยตรงกับมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาภายใต้กรอบความร่วมมืออินโด-แปซิฟิกนะคะ ไทยจะได้รับอานิสงส์ในเชิงบวกหรือเชิงลบอย่างไร คิดยกกำลังสองเรื่องนี้กับดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน ที ดี อาร์ ไอ ค่ะ อาจารย์มองว่าถ้าเรามองความสมเหตุสมผลและความเหมาะสมไทยควรที่จะเข้าร่วมในกรอบความร่วมมือนี้อย่างไรคะ
วันนี้จะเอางานวิจัยนะครับที่ทาง ที ดี อาร์ ไอ นะครับทำให้กับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือที่เคยเรียกกันว่าสภาวิจัยนะครับเพื่อมาดูว่าประเทศไทยนะครับเข้าร่วมเป็นสมาชิกของ
ค่ะ
ไอ พี อี เอฟ Indo-Pacific นั้นเป็นการตัดสินใจถูกหรือผิดครับ
อาจารย์คะในช่วงเวลาที่ผ่านมาเรามีกรอบความร่วมมือหลายฉบับที่เราถืออยู่กับกรอบนี้มีความเหมือนความต่างยังไงคะ
อย่างที่คุณพรวดีพูดนะครับในช่วงรัฐบาลเศรษฐาที่ผ่านมาประเทศไทยค่อนข้างคึกคักนะครับในการเข้าร่วมกับประชาคมโลกไม่ว่าจะเป็นเข้าร่วมกับ โอ อี ซี ดี ซึ่งเราสมัครอยู่นะครับและตอนนี้อยู่ในกระบวนการ
ค่ะ
และอยากเข้าร่วมความตกลง บริกส์ นะครับซึ่งเป็นความตกลงของบราซิลรัสเซียอินเดียและก็จีนกับอีกหลายประเทศครับและล่าสุดนะครับที่จะคุยกันวันนี้ก็คือความตกลงอินโด-แปซิฟิกครับความตกลงนี้นะครับเป็นความตกลงด้านเศรษฐกิจนะครับริเริ่มโดยสหรัฐและตอนนี้ชวน สิบสี่ ประเทศรวมทั้งอาเซียนนะครับมาเป็นสมาชิกด้วยแต่แม้ว่าจะเป็นการร่วมมือเศรษฐกิจนะครับแต่ก็มีนัยยะทางการเมืองอย่างที่คุณพรวดีพูดไว้ตอนต้นครับเพราะฉะนั้นเป็นประเด็นที่เราต้องดูกันว่าการที่ไทยตัดสินใจมีนัยยะและมีความเหมาะสมทางภูมิรัฐศาสตร์อย่างไรครับ
พอมีสหรัฐเข้ามาเป็นแกนหลักค่ะอาจารย์คิดว่าเรื่องนี้มันเลยไปผูกโยงกับการเมืองแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ทุกเรื่องมันมีนัยยะทางการเมืองไม่มากก็น้อยนะครับกรณีการเข้าร่วมอินโด-แปซิฟิกนี่นะครับคำนี้ก็เป็นคำที่อาจจะแปลกๆไม่ค่อยคุ้นสำหรับคนไทยจริงๆคำนี้เกิดขึ้นมานานพอสมควรตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองโดยนักภูมิศาสตร์ชาวเยอรมนี
อืม
นะครับที่บอกว่ามหาสมุทรอินเดียกับมหาสมุทรแปซิฟิกจริงๆมันก็เชื่อมต่อกันนั่นแหละเขาก็เลยเรียกภูมิภาคนี้นะครับว่าเป็นภูมิภาคอินโด-แปซิฟิกครับและแนวความคิดนี้ถูกทำให้แพร่หลายยอดนิยมติดตลาดขึ้นมาสมัยอดีตนายกรัฐมนตรีอาเบะนะครับซึ่งตอนนั้นนะครับจุดประสงค์ก็คืออยากจะหาอินเดียมาถ่วงดุลกับจีนนะครับคำว่าอินโด-แปซิฟิก
อืม
key สำคัญก็คือคำว่าอินเดียครับ เพราะฉะนั้นนะครับกรณีนี้ก็เป็นการที่สหรัฐอเมริกาก็ไปชวนประเทศพันธมิตรตะวันตกไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียนิวซีแลนด์ตลอดจนญี่ปุ่น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อาเซียนนะครับ เพื่อที่จะวางยุทธศาสตร์การค้าและภูมิรัฐศาสตร์ในการปิดล้อมจีนนะครับโดยไปชวนอินเดียมาร่วมด้วยแต่ไม่ได้ชวนจีนครับนี่คือนัยยะสำคัญของความตกลงอินโดแปซิฟิกครับ
ทีนี้ค่ะอาจารย์ถ้าเราจะเอาความร่วมมือที่เรามีมาเนี่ยค่ะมาเปรียบเทียบกันว่าอันนี้เนี่ยดูจะเป็นกรอบความร่วมมือใหม่ที่มาเติมเต็มสิ่งที่เรายังไม่มีเนี่ยเราต้องดูในจุดไหนบ้างคะ
อย่างแรกก็ต้องดูว่าเรามีอะไรอยู่นะครับที่ผ่านมานะครับไทยเข้าร่วมความตกลง อาร์ ซี อี พี ซึ่งเป็นเขตการค้าเสรีที่ใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้แต่เขตการค้าเสรีนี้มีจีนเป็นแกนนำในเชิงเศรษฐกิจนะครับมีอาเซียนเข้าร่วมด้วยก็จริงแต่ไม่มีสหรัฐอเมริกานะครับส่วนอีกความตกลงหนึ่งซึ่งคนไทยก็รู้จักกันดีคือความตกลง Belt and Road Initiative หรือที่ชอบเรียกกันว่า One Belt One Road นี่แหละครับตัวนี้เป็นโครงสร้างพื้นฐานนะครับการพัฒนาซึ่งนำโดยจีนจีนเป็นศูนย์กลางและไทยก็เข้าร่วมด้วยตัวต่อมาก็คือความตกลง
อืมค่ะ
บริกส์ นะครับซึ่งชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าจีนเป็นผู้นำเพราะฉะนั้นไทยเข้าไปแล้วสามเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ไทยสมัครเข้าอยู่นะครับแต่น่าจะยังใช้เวลาอีกนานคือความตกลง โอ อี ซี ดี ซึ่งมีชาติตะวันตกเป็นแกนกลางและก็มีอีกความตกลงหนึ่งนะครับคือความตกลง ที พี พี ซึ่งแต่เดิมสหรัฐอเมริกาเข้าร่วมด้วยและก่อตั้งมาแต่ตอนหลังเมื่อทรัมป์มาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐก็ถอนตัวออกและกลายเป็นความตกลง ซี พี ที พี พี แต่ก็เป็นความตกลงที่ตะวันตกเป็นแกนกลางและไม่มีจีนเข้าร่วมตัวนี้ไทยก็ไม่ได้เข้าร่วมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเช็คสต็อกตอนนี้ไทยเข้าร่วมความตกลงที่จีนเป็นแกนหลักอยู่ประมาณสามความตกลงใหญ่ๆในขณะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกของค่ายตะวันตกเลยเพราะฉะนั้นในเชิงของการจัดสมดุลทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับผมจึงคิดว่าการที่ไทยเข้าร่วมความตกลงอินโดแปซิฟิกหรือ ไอ พี อี เอฟ นั้นน่าจะเป็นการจัดความสมดุลให้เกิดมากขึ้นนะครับกับการจัดความสัมพันธ์กับประเทศมหาอำนาจของประเทศไทยครับ
อืมดูแล้วไม่น่าหนักใจสำหรับไทยใช่ไหมคะอาจารย์
คิดว่าไม่น่าหนักใจนะครับแม้ว่าความตกลงนี้ไม่ได้รวมจีนเข้ามาก็ตามเพราะว่าไม่ใช่เฉพาะไทยเข้าไปแต่ยังมีอาเซียนหลายประเทศนะครับแม้ไม่ครบทุกประเทศเข้าไปด้วยครับแล้วก็มีการสำรวจนะครับโดยสถาบันคลังสมองในสิงคโปร์นะครับที่สำรวจว่า อาเซียนและไทยมองความตกลงนี้อย่างไร
ค่ะ
ซึ่งผลโดยรวมๆก็คืออาเซียนและไทยมองความตกลงนี้ในด้านบวกมากกว่าด้านลบนะครับโดยที่ไทยมองความตกลงในด้านนี้เป็นบวกมากกว่าอาเซียนด้วยนะครับ
อืม
ไทยและอาเซียนมองความตกลงอินโดแปซิฟิกในด้านบวกอย่างไรก็มองว่า ความตกลงนี้จะเสริมบทบาทอาเซียนเพราะมีอาเซียนหลายประเทศเข้าร่วมด้วยนะครับและการที่มีความตกลงนี้แปลว่าสหรัฐอเมริกาไม่ได้ทิ้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนสหรัฐอเมริกายังกลับเข้ามาร่วมอยู่ซึ่งเป็นข่าวดีของอาเซียนครับและความตกลงนี้คุยกันเรื่องความร่วมมือเศรษฐกิจและการกำหนดกติกาการค้าซึ่งก็จะส่งเสริมการค้าในภูมิภาคเพราะฉะนั้นคนจำนวนหนึ่งในอาเซียนคิดว่าความตกลงนี้เป็นความตกลงที่มีด้านบวกเยอะครับในเวลาเดียวกันก็มี การมองในด้านลบนะครับที่มองว่าความตกลงนี้ไม่ใช่ความตกลงการค้าเสรีหรือว่า เอฟ ที เอ คือไม่มีการลดภาษีศุลกากรให้แก่กันและกัน เพราะฉะนั้นประโยชน์อาจจะได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ และทำให้จีนกับสหรัฐแข่งกันมากขึ้น ตลอดจนทำให้อาเซียนมีความสัมพันธ์กับจีนที่มันซับซ้อนขึ้นด้วย นี่ก็คือความห่วงใยของอาเซียนและไทยในการเข้าร่วมความตกลงนี้ครับ
ค่ะ ในภาวะที่ จี ดี พี ของเราไม่ค่อยจะสวยหรูสักเท่าไหร่ ถ้าเราจะร่วมในกรอบความร่วมมืออินโดแปซิฟิกให้ได้ประโยชน์เต็มที่อะไรคือข้อเสนอแนะที่ดีสำหรับประเทศไทยคะอาจารย์
ความตกลงอินโดแปซิฟิกนั้นเป็นความตกลงเศรษฐกิจโดยเนื้อ แต่ว่าโดยสภาพคงเน้นมิติทางการเมืองไม่น้อยกว่าเศรษฐกิจนะครับ และการที่จีนไม่ได้เข้าร่วมด้วยก็ทำให้มันมีนัยยะทางการเมืองอยู่พอสมควร รัฐบาลไทยนะครับ เวลาเข้าร่วมความตกลงนี้ ผมคิดว่าชาญฉลาดมากนะครับ ที่ไม่ไปพูดมิติด้านการเมือง แต่ไปเน้นมิติด้านเศรษฐกิจ
อืม
คือความร่วมมือทางเศรษฐกิจ
ค่ะ
และการทำกติกาการค้าใหม่ของโลก ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญครับเมื่อเราตัดสินใจเข้าร่วมแล้ว ทำอย่างไรไม่ให้เสียทางการเมือง ซึ่งผมคิดว่าไม่ได้เสียหายอะไร อย่างที่คุยกันมา แต่ในเวลาเดียวกันต้องหาคำตอบได้ว่า แล้วเราจะได้ประโยชน์เศรษฐกิจนะครับ จากการเข้าร่วมความตกลงอินโดแปซิฟิกยังไง
ค่ะ
ซึ่งขอมาคุยกันในตอนหน้าครับ
ค่ะ ทำไปทำมาพอเราเริ่มมีบทบาทในด้านการค้าการลงทุน ผ่านมิติในทางการเมืองแบบนี้นะคะ อาจารย์ การมีปากมีเสียงในเวทีโลกก็อาจจะมีพื้นที่ให้กับเรามากขึ้นด้วยนะคะ
ครับ จะเก็บเกี่ยวประโยชน์ยังไงต้องมาดูกันต่อไปครับ
ค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ